โดนนอกใจซ้ำๆแต่ติดที่มีลูกด้วยกันควรทำยังไงดีครับรักตัวเองบ้างครับ รักตัวเองบ้าง แล้วเราก็จะได้คำตอบให้กับตัวเองเลยมันไม่ได้ติดที่มีลูกด้วยกันหรอกครับ จริงๆแล้วอ่ะการมีลูกไม่ใช่ข้ออ้างหรอก ถ้าคนมันจะไปอ่ะลูกต่อให้มีลูกด้วยกันมันก็สามารถเดินออกมาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันติดคือเรายังรักเขาอยู่ อันนี้ปัญหาสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รักเขาแล้วอ่ะต่อให้มีลูกเราก็พาตัวเองออกมา แต่อันนี้เรายังรักเขาอยู่ลูกก็เลยยังเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับเราอยู่ แต่ผมไม่ได้บอกว่าลูกไม่มีเหตุผลนะลูกก็มีเหตุผลแหละนะครับลูกก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่สำคัญเช่นกันแต่ว่าเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นคือเรายังรักเขาอยู่ เพราะฉะนั้นแค่ย้ายโฟกัสจากเขาสนใจพฤติกรรมแย่ๆของเขาให้น้อยลง วันนี้ผมอธิบายเคสหนึ่งให้ฟังอย่างนี้ เวลาเราไปเดินตามเขาอะหรือไปเราไปวิ่งตามเขาพฤติกรรมของเขาเขานอกใจเขาเจ้าชู้เราไปสนใจอยากรู้อยากเห็น มันเหมือนกับเราเอาตัวไปใกล้ๆเขาในขณะที่เขาหันหลังให้เราแต่เราไปยืนกอดหลังเขาอยู่ ส่วนเขาก็หันไปโฟกัสคนตรงข้ามก็คือมือที่สามไปวิ่งไล่ตามมือที่สามส่วนเราพยายามจะกอดเขาเหนี่ยวรั้งเขาจากข้างหลัง เขาหันมาเห็นเราอยู่ข้างหลังเขาก็ไม่ได้สนใจเขาคิดว่าเออเรายังอยู่ตรงนี้เขายังรู้สึกว่าเรายังแตะบ่าแตะหลังหรือยังกอดเอวเขาอยู่เขาก็รู้สึกว่าเออเรายังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเขาเราเป็นของตายหันมาเมื่อไหร่ก็เจอเขาก็ไปยุ่งวุ่นวายไปวิ่งตามมือที่สามเพราะเรายังกลัวว่าเขาจะไปไงยิ่งเราทำอย่างนั้นเท่าไหร่เขายิ่งไม่หยุด เขายิ่งได้ใจเขายิ่งไม่หยุดแต่กลับกันครับพอเราปล่อยมือจากเขาเลิกวิ่งตามเขาหันมาโฟกัสตัวเอง มันจะเริ่มมีช่องว่างจากเขาละพอเราหันมาโฟกัสตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นเหมือนเราหันหลังออกจากเขาละ พอเราสวยขึ้นดูดีขึ้นมีสติมากขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขข้อบกพร่องเขาจะเริ่มมองหันกลับมาแล้วเอ๊ะเราไปไหนทำไมเราไม่วิ่งไล่เขาเหมือนเดิมทำไมเราไม่หึงหวงเขาเหมือนเดิมทำไมเราไม่ตามเขาเหมือนเดิมเพราะเขาหันกลับมาไม่เห็นเราโอ้โหเห็นเราอยู่นู่นเลยอยู่ไกลจากเขามาก เขาจะเริ่มเดินมาตามเราเมื่อเขาหันหลังเพื่อเดินมาตามเราเขาก็จะหันหลังให้มือที่สามเช่นกัน พอเขาหันมาหาเราเพื่อเดินตามเรามือที่สามก็จะต้องวิ่งตามเขา พอมือที่สามวิ่งตามเขามือที่สามก็จะสร้างความรำคาญให้เขาทันที พอเขามาหันมาจดจ่อที่เรา มาโฟกัสที่เราแล้วมือที่สามมาตามเขาเซ้าซี้เราหรือเขาเขาจะเริ่มรู้สึกว่า มาเยอะแยะอะไรกับกูนักหนาวะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความสบายใจอย่างที่คิดไม่ใช่ความสุขอย่างที่คิดมันเป็นความน่ารำคาญน่าเบื่อหน่ายเขาก็จะหันมาโฟกัสที่เราเขาก็จะหยุดแล้วก็ตัดมือที่สามไปเอง เห็นหรือยังครับ ว่าเหตุผลอะไรทำไมผมถึงบอกว่าเลิกสนใจมันปล่อยมันไปตัดหางปล่อยวัดไปก่อน แต่หันมาโฟกัสที่ตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นมีความสุขให้มากขึ้นเรามีรอยรั่วตรงจุดไหนแก้ไขตรงจุดนั้น ข้อบกพร่องที่มีทุกคนมีนะอย่าบอกว่าไม่มีทุกคนมีหมดคำพูดพฤติกรรมการกระทำอะไรที่เราทำแล้วมันก่อให้เกิดความอึดอัดสิ่งเหล่านั้นผมเรียกมันว่าข้อบกพร่องทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นให้เราแก้ไขตรงจุดนั้นแล้วก็ที่สำคัญทำให้ตัวเองยิ้มแย้มแจ่มใสดูดีมีความสุข present ความสุขของเราผ่านโซเชียลบ่อยๆเอาให้มันคลานเข่ากลับมายังได้ เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีถ้าวันนี้เรายังวิ่งตามเขาอยู่โฟกัสที่เขาอยู่เขาจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลง เราจะรู้สึกเหนื่อยมากๆรู้สึกท้อมากๆเพราะเราวิ่งตามเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่มีวันหยุด แล้วมันจะไม่เหนื่อยยังไงก็ในเมื่อเราวิ่งวิ่งผิดทางเราทำผิดจุด แต่ถ้าเราหันกลับมาโฟกัสตัวเองมันเหมือนกับเราวิ่งถูกทางพอเราวิ่งถูกทางเราจะเข้าใกล้เส้นชัยมากขึ้นเมื่อเราเราลองจินตนาการตัวเองกำลังวิ่งเข้าใกล้เส้นชัยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเส้นชัยจะถึงแล้วมันจะมีพลังมากขึ้นนะ คุณลองสังเกตดูเลยคนที่วิ่งเหยาะๆเหยาะๆเหยาะๆมาพอถึงเส้นชัยเขาจะ speed เร็วขึ้น พลังมันจะมาจากไหนไม่รู้มันจะ speed เร็วขึ้น เหมือนกันครับ พอเราใกล้มาถึงเส้นชัยแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีพลังมากขึ้นเราจะเข้าใกล้เส้นชัยเขาก็จะวิ่งยิ่งวิ่งตามเราเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น โฟกัสให้มันถูกจุดความรักก็จะดีขึ้น <laughs>